ชูชก ชูชกยอดฉลาดเลย หลอกได้ทั้งนั้น นายพรานเจตบุตรเป็นด่านแกไปแกก็หลอกแกฉลาดเรียกว่าเชโกไม่ใช่ฉลาดเชโก ภาษาบาลีใช้คำว่าเชโก นามะเชโกชูชโกโหตินิวิทูโรจะบัณฑิโต ชูชกแสนจะฉลาดแต่ไม่ใช่ชาติบัณฑิตเพราะแกฉลาดโกง ถ้าคนโกงเก่งเอาเปรียบคนอื่นเก่งฉลาดจนคนอื่นจับไม่ได้ในทางพุทธศาสนาไม่เรียกคนเหล่านี้ว่าบัณฑิตไม่เรียกคนเหล่านี้ว่าฉลาด ภาษาบาลีแยกออกเฉพาะว่าเชโกฝรั่งก็ว่า cunning as cunning as a fox ฉลาดโกงเหมือนสุนัขจิ้งจอก ชูชกนี่ แกเอาตัวรอดมาตลอดจนไปถึงพระเวสสันดร ขนาดนายพรานเจตบุตรนะถูกพระเจ้าเจตราชสั่งไว้ให้เป็นด่านถ้าเห็นใครมาจะไปหาพระเวสสันดรท่าทางไม่ดีเลยยิงทิ้งเลย เพราะเขาจะไปรบกวนไปขอลูกขอเมียเพื่อนของเราคนนี้ใจกว้างกลัวลูกกลัวเมียจะลำบากนี่เพื่อนที่ดีเป็นห่วงเพื่อน จ้างไว้อย่างดี แต่พอชูชกมาถึงเท่านั้นแหละ หมาไล่ชูชกขึ้นต้นไม้นายพรานเจตบุตรไปเห็นโกงหน้าไม้ เอาลูกหน้าลูกศรจุ่มยาพิษ จุ่มลงไปยาพิษเรียกว่ายาน่อง ลูกหนาจำยาหน่องคอยมองว่าสัน มองไปมันใครว่าหมาเห่าไปก็เห็นชูชก บอกว่าจะยิงลงมาเอาตับไตไส้พุงมาเผามาจีมาจืนกินกูรู้ว่ามึงจะไปไหน ชูชกแกฉลาด ควักเอากระบอกอาหารใส่บั้งไม้ไผ่ออกมา บอกว่านี่ สารตรา ราช ลัญจกรของพระเจ้าอยู่หัวกรุงสนชัยจะให้ฉันเป็นทูตไปเชิญพระเวสสันดรกลับคืนคนอื่นเขาไม่กล้าเข้าป่าเข้าดงฉันนี่จงรักภักดียอมตายถ้าแกฆ่าทูตแกจะถูกตัดหัวขั้วแห้งเจ็ดชั่วโคตรรู้ไหม ให้หมอนั้นมันกลัวมันอ่านหนังสือไม่ได้คนบ้านนอกกลัวนายแกก้มลงกราบอยู่โคนต้นไม้เลยเชิญลงมาเถิดพ่อจ๋าพ่อจ๋าเห็นมันฉลาด ลงมายังยื่นย่ามลางๆถงเป่หะห่มเพ่ ให้นายพรานเจตบุตรรับแล้วยังเอากระบอกอาหารให้ถือ ถ้าเปิดออกมาแล้วเหม็นหึงเลย แต่แกบอกว่าในนี้นะสารตราตรีข้าง อยู่ภายในนั้นศาลพระเจ้าอยู่ข้างใน ลูกอย่าไปแตะต้องมันแรงนะ นายพรานเจตบุตรยกใส่หัวนุ่นกระบอกอาหารวางลงจะไปกราบอีก กราบลายมือของพระเจ้าแผ่นดิน ชูชกแกก็อมยิ้มเป้ยเลยอันฉลาด เสร็จแล้วไปถึง ฤาษี ในวันนั้นนอนอยู่กับนายพรานเจตบุตร